สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็นปั๊มแรงดันสูงมือสองเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวใหญ่นะครับไซส์จัมโบ้ครับ นี่เทียบกับเครื่องยนต์นะครับใหญ่กว่าเครื่องยนต์นะใหญ่กว่าเครื่องโรบิน6แรงอ่ะ นะครับ ดูนะครับฟังเสียง โอ้โหเสียงดีมากเลยครับปั๊มแรงดันสูงนี่จะไม่มีตัวโบนะครับตัวนี้จะออกแรงเดียวครับใส่วินนะครับเดี๋ยวผมใส่วินให้นะครับมูเล่เรามีให้นะครับอันนี้คือน้ำออกครับนี่น้ำออก3เส้น นะครับอันไหนเราไม่ใช้สมมติตรงกลางนี่เราไม่ใช้เราก็อุดทิ้งได้นะครับเอาน็อตอุดได้นะแล้วเราก็ใช้แค่2หัวนี่หรือจะใช้เส้นเดียวก็ได้นะครับปั๊มแรงดันสูง นี่ครับลูกสูบเขาลูกสูบดำนะครับเห็นไหมลูกสูบเขาเป็นลูกสูบดำ นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู นะครับ เขาเคลือบดำนะครับลูกสูบเขาจะเคลือบดำข้างล่างนะครับเห็นไหม นะครับลูกสูบเขาเคลือบดำ นี่มันยังไม่ล้างนะล้างแล้วกริปเลยนะ นี่คือสภาพยังไม่ล้างนะครับคือลองน้ำแล้วมันใช้ได้ครับ โอเค ใช้ดิบๆเลยสภาพดิบๆนะครับ